แต่ว่าสิ่งที่จีนกำลังแก้ไขกันนั้นก็คือ คุณเล่นงานผม คุณเองก็ถูกกระทบ แต่ตัวจีนเองมีการแป้งงานเตรียมกระสุนไว้สำหรับป้องกันภัยไงถ้าคุณเล่นงานผม ส่งออกผมถูกกระทบ แต่ผมจะมีเขาเรียกว่าสภาพคล่องมาช่วยกระตุ้นนะครับเหมือนกับปี สองพันแปด เพื่อให้ไม่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จีนเป็นมหาอำนาจอันดับสองนะคุณไปเล่นงานเขาไม่ง่ายๆเลยทั้งด้านเกี่ยวกับการค้าเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงเพราะฉะนั้นก็คือต้องทำอยู่ในขอบเขตทั้งทรัมป์เองก็ต้องยอมรับนะครับด้านหนึ่งก็โหเล่นงานจีนตั้งเยอะแยะแต่ก็จริงๆอีกคุยกับทางสีจิ้นผิงเพราะฉะนั้นนโยบายของทรัมป์ก็คงจะเป็นแบบเมียแข็งก้าวแต่ลึกๆมันมี flexibility ความยืดหยุ่นในตัวมันเอง เพราะฉะนั้นในกรณีเขาเขาเองไม่ใช่อย่างที่บางคนไปคาดว่าเฮ้ยนะครับไอ้คนไอ้ทรัมป์เนี่ยกำลังจะเล่นสงครามคุณลองวาดภาพดูความยิ่งใหญ่ของอเมริกาความยิ่งใหญ่ของความรวยของทรัมป์ความยิ่งใหญ่ของโอลิการ์คของทรัมป์หายไปหมดเลยถ้ามีสงครามทรัมป์จะทำเลยครับคุณลองคิดง่ายๆและถ้ามีบางเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงทรัมป์อาจจะทำผมยกตัวอย่างง่ายๆที่ทรัมป์อาจจะทำนะในแง่สงครามแต่ไม่ใช่สงครามโลกถ้าเกิดว่าอิหร่านนะครับในกรณีที่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์กรณีอิสราเอลคงจะทำตามที่เขาว่าจะเล่นงานไอ้ฐานนิวเคลียร์ในกรณีผมคิดว่าทรัมป์อาจจะช่วยเพราะถือว่าทางด้านผลประโยชน์ทางด้านนี้เป็นเรื่องของความอยู่รอดของมักกะของอเมริกาเพราะว่าถ้าเกิดอิสราเอลมีภยันตรายแล้วก็อิหร่านพังงาดขึ้นมาทางด้านนี้แล้วก็มีปรมาณูในกรณีความยิ่งใหญ่ของอเมริกาจะถูกกระทบ
ท่านสามารถรับชม rerun ย้อนหลังทุก sessions ใน Main Stage ของงาน Follow the Future ผ่านทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ สแกน คิว อาร์ เพื่อซื้อบัตร
ค่ะจริงเลยค่ะอย่างที่อาจารย์บอกว่าคือทรัมป์จะรักษาทุกโจทย์โดยที่ พยายามรักษาสมดุลเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลยนะคะบริบทตอนที่ทรัมป์ทำสงครามการค้ากับจีน หนึ่งจุดศูนย์ กับ สองจุดศูนย์ เนี่ย มันเหมือนมันต่างกันยังไงคะอาจารย์เขาจะใช้วิธีอย่างที่อาจารย์บอกมันก็คือจะเป็นสูตรเดิมวิธีเดิมนะคะก็คือวิธีการบีบก่อนแล้วค่อยเจรจาแต่จีนเนี่ยก็ดูเหมือนว่ารู้อยู่แล้วว่าทรัมป์จะมาด้วยลูกไม้แบบนี้นะคะกลยุทธ์แบบนี้นะคะเขาก็อาจจะเตรียมตั้งรับเอาไว้แล้วก็ได้นะคะอาจารย์มองยังไงบ้างคะรอบนี้
อ่ารอบนี้นะครับเราจะสังเกตดูว่าตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นนะครับแต่พอหลังจากนั้นไบเดนเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีก นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยทรัมป์ก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีก ก็คือเก็บภาษีหกสิบแต่คุณดูทรัมป์
ค่ะ
หนึ่งจุดศูนย์ นะครับตอนแรกนี่เล่นงานจีนถ้าเราดูตัวเลขนะเก็บภาษีนำเข้านะครับนะครับเอ่อเอ่อพวกเหล็กอะไรต่างทั่วโลกสองเก็บภาษีจีนนะครับเอ่อหลายรอบจนกระทั่งตัวเลขขึ้นไปประมาณ ห้าแสน กว่าหมายถึงนำเข้าแต่สังเกตดูไอ้ตัวล็อตสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดประมาณสัก สองแสน นะที่เขาว่าจะขึ้นภาษีเอาเข้าจริงๆตอนท้ายอเมริกากำลังจะพังด้วยทรัมป์เลยบอกเฮ้ย เรามาเจรจากันอยู่ ก็กำเนิดอะไร phase one ไงจำได้ไหม
ค่ะ Trade deal ค่ะ
phase one คืออะไร อ่านะครับ phase one คืออะไรนะครับอ่า phase one ก็คือไอ้ที่ผมจะขึ้นจะไม่ขึ้นแล้ว ไอ้ตรงที่ขึ้นเก็บภาษีอ่าแสนสองจากลดจากสิบห้าหรือเจ็ดนึกออกครับ แต่ขอให้จีนน่ะทำตามคำพูดก็คือ ซื้อสินค้าเขามากขึ้น เห็นไหมยังครับ ถอยเลยอ่ะ เพราะถ้าไม่ถอย เพราะฉะนั้นทรัมป์สองนี่เหมือนกันเป๊ะ ก็คืออะไรครับ เล่นงานจีนในระดับหนึ่งคือไม่อยากให้มันถอย แต่ต้องการที่จะเล่นทีละนิดทีละนิด เพื่อไม่ให้มีการเจรจาเสร็จแล้วต้องมาถอยต่อ เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นครับนะแล้วก็อันที่สองนะครับ สิ่งที่จะเข้มข้นมากขึ้น อันนี้หนีไม่พ้น อันนี้ใครก็ตามเข้มข้นในเรื่องของความมั่นคง อ่าและนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยความมั่นคงเนี่ยสิ่งที่ทางด้านอ่าอ่าทรัมป์เล่นงานตั้งแต่แรกจับลูกสาวของอะไรครับอ่าทางด้านของหัวเว่ยแต่ของไบเดนเนี่ยหนักไปกว่านั้น เล่นงานเรื่องเทคโนโลยีระดับสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์ เอ ไอ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเซมิคอนดักเตอร์ high-end สองหรือสาม นาโน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์ทำหนีไม่พ้นเหมือนกันเป๊ะเพราะสิ่งที่เขาต้องการคือป้องกันความยิ่งใหญ่ของจีน เพราะฉะนั้นทรัมป์นะจะมีความเข้มข้นกับจีนใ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 นส่วนนี้แน่นอนครับ แต่ขณะเดียวกันก็รู้ว่าความเข้มข้นเหล่านี้มันมีต้นทุน เพราะฉะนั้นต้นทุนที่เขาจะต้องทำก็คือ พยายามเป็นต้นทุนที่ไปกระทบกับไอ้ความยิ่งใหญ่ของอเมริกาเพราะต้องทำอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าพอเหมาะพอเจาะที่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นในด้านความมั่นคงหรือด้านอะไรต่างๆ เหล่านี้ด้วย นั่นคือเหตุผลนะครับที่ผมคิดว่าสิ่งที่จะทำที่มาตรงนี้นะครับที่จะทำเนี่ยจะทำได้ขนาดไหนจีนเองก็มีการป้องกันภัยเอาไว้ เพราะว่าถ้าคุณเล่นงานผมนะเรื่องเรื่องของการส่งออก ผมก็จะมีผลกระทบอย่างที่อย่างที่เขาเล่นงานตรงไหนครับ เล่นงานเรื่องของไอ้ตัว rare rare earth เอ่อ rare earth อะจำได้ไหมครับของอะไรต่างๆ เหล่านี้ แต่ตัวนี้ก็ถูกกระทบบ้าง จนกระทั่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทางด้านอเมริกาอยากได้กรีนแลนด์ เพราะกรีนแลนด์เนี่ยมีพวกนี้เยอะมากนะครับ ถึงกับบอกเฮ้ยผมจะต้องเอาให้ได้เลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แต่ว่าสิ่งที่จีนกำลังแก้ไขกันนั้นก็คือ คุณเล่นงานผม คุณเองก็ถูกกระทบ แต่ตัวจีนเองมีการแป้งงานเตรียมกระสุนไว้สำหรับป้องกันภัยเลยถ้าคุณเล่นงานผม ส่งออกผมถูกกระทบ แต่ผมจะมีเขาเรียกว่าสภาพคล่องมาช่วยกระตุ้นนะครับเหมือนกับปี สองพันแปด เพื่อให้ไม่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นในการนี้ก็คือการเล่นงานทรัมป์ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะเล่นแล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นเหมือนกับว่ากระสอบทรายอ่ะเพราะในกรณีที่ต่างฝ่ายต่างซัดกันพอสมควร
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็พูดง่ายๆก็ทรัมป์ทำได้แบบจีนเป็นมหาอำนาจอันดับสองนะคุณไปเล่นงานเขาไม่ใช่ง่ายเลย ทั้งด้านเกี่ยวกับการค้าเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง เพราะฉะนั้นก็คือต้องทำอยู่ในขอบเขต ทั้งทรัมป์เองก็ต้องยอมรับนะครับด้านหนึ่งก็โหเล่นงานจีนตั้งเยอะแยะ แต่ก็จริงๆ อีกคุยกับทางสีจิ้นผิง เชิญมาเลย ไปไปในงานเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เปิดตัวของสังเกตดูสิครับ เพราะฉะนั้นนโยบายของทรัมป์ก็คงจะเป็นแบบเมียแข็งกร้าวแต่ลึกๆมันมี flexibility ความยืดหยุ่นในตัวมันเอง ความยืดหยุ่นนี้จะตั้งอยู่บนสมมติฐานสองตัวครับ ตัวหนึ่งก็คือไม่ทำให้เขาเนี่ยเสียความรู้สึกจากประชาชนว่าเฮ้ยอเมริกากำลังเป็นฝ่ายรอง กับอันที่สองนะครับก็คือต้องการที่จะรักษาความยิ่งใหญ่ภายใต้โลกที่มันอย่างน้อยที่สุดไม่ได้ปั่นป่วนจนถึงนั้นเพราะฉะนั้นคนบางคนไปคิดว่าทรัมป์เนี่ยอยากจะทำสงครามโลกครั้งที่สามจริงๆไม่จริงหรอกครับถ้าคุณไปดูประวัติเขาใช้ศัพท์ทรัมป์ avert ต่อ war สังเกตดูครับนะเขาจะไม่ ส่วนหนึ่งที่เขาเล่นงานทางด้าน ยูเครนก็คือเขาไม่เห็นไม่ชอบทางด้านนี้ทางด้านไต้หวันสังเกตดูสิครับเขาไม่เคยพูดเหมือนกับไบเดนเลยเฮ้ยถ้าเกิดอะไรนะผมจะมาช่วยทรัมป์ไม่เคยพูดแต่ลึกๆเขาทำบอกว่าผมจะใช้วิธีไหนไม่ใช่ทำสงครามจะบีบจีนเพื่อไม่ให้เกิดการเข้าไปยึดเพราะฉะนั้นถ้าคุณสังเกตดูทรัมป์อยู่ในลักษณะยกเว้น ยกเว้นตัวที่อาจจะเรียกว่าอะไรครับในบริเวณบางเรื่องที่เขาแรงเช่นผมยกตัวอย่างเขาเล่นงานผู้นำทางด้านทหารของทางด้านอิหร่านจำได้ไหมครับทางด้านอิหร่านนะฮะตอนนั้นก็เล่นหนักแต่สังเกตดูเขาเองนะก็พูดถึงอิหร่านเขาได้พูดถึงในลักษณะว่าจะทำสงครามแต่เขาบอกว่าทำนองว่าจะใช้ maximum อะไรครับ pressure จะบีบทางด้านอิหร่านทางด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นในกรณีเขาเขาเองไม่ใช่อย่างที่บางคนไปคาดว่าเฮ้ยนะครับไอ้คนไอ้ทรัมป์เนี่ยกำลังจะเล่นสงครามคุณลองวาดภาพดูความยิ่งใหญ่ของอเมริกาความยิ่งใหญ่ของความรวยของทรัมป์ความยิ่งใหญ่ของโอลิการ์คของทรัมป์หายไปหมดเลยถ้ามีสงครามทรัมป์จะทำเลยครับคุณลองพูดง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้แต่ทรัมป์ทำเท่าที่อะไรครับสามารถบีบได้ด้วยแรงกดดันทางการเมืองทางเศรษฐกิจสำคัญที่สุดและถ้ามีบางเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงทรัมป์อาจจะทำนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆที่ทรัมป์อาจจะทำนะในแง่สงครามแต่ไม่ใช่สงครามโลกถ้าเกิดว่าอิหร่านนะครับในกรณีที่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ นะครับซึ่งกรณีอิสราเอลคงจะทำตามที่เขาว่าจะเล่นงานไอ้ฐานนิวเคลียร์ในกรณีต้องอาศัยความช่วยเหลือจากอเมริกาเพราะว่าถ้าไม่มีเทคโนโลยีของอเมริกาเข้ามาช่วยจะไม่สามารถฐานเขาเรียกว่าที่ตั้งของอะไรครับพวก ขีปนาวุธหรือทางด้านนิวเคลียร์ในกรณีผมคิดว่าทรัมป์อาจจะช่วยเพราะถือว่าทางด้านผลประโยชน์ทางด้านนี้เป็นเรื่องของความอยู่รอดของมักกะของอเมริกาเพราะว่าถ้าเกิดในกรณีนี้นะครับอิสราเอลมีพยันตรายแล้วก็อิหร่านพังงาดขึ้นมาทางด้านนี้แล้วก็มีปรมาณูในกรณีความยิ่งใหญ่ของอเมริกาจะถูกกระทบเพราะฉะนั้นในกรณีอาจจะทำให้พูดง่ายเป็นเรื่องของขัดแย้งแต่ขณะนี้ยังไม่ได้ไปไม่ถึงเพราะอิหร่านเองตอนนี้ก็เน้นทางด้านการทูตและอิหร่านเองก็รู้ว่าเสียเปรียบถึงอะไรครับต้องอาศัยทางด้านของ ของของของรัสเซียทำข้อตกลงความมั่นคงแต่สังเกตดูนะกีตาร์เป็นข้อตกลงความมั่นคงที่ไม่ได้ลึกซึ้งเหมือนกับทำกับเกาหลีเกาหลีเหนือกับทางด้านของรัสเซียทำข้อตกลงให้ความร่วมมือเหมือนมาตราห้าของนาโต้อะถ้าหากว่ามีภัยคุกคามแต่ละประเทศต้องช่วยแต่ทางด้านรัสเซียอิหร่านไม่ได้ทำข้อตกลงอันนี้มีการรอมเพราะถ้าทำแบบนี้นั่นหมายความว่า ทางด้านของรัสเซียต้องไปช่วยเหลืออิหร่านในกรณีที่มีปัญหากับอิสราเอลซึ่งตอนนี้ทางด้านของรัสเซียไม่อยากจะไปไกลถึงขนาดนั้นครับ เพื่อตามข้อตกลงความมั่นคงนะครับเพียงแต่เป็นหลักประกันช่วยเหลือทางด้านอาวุธมีการซ้อมรบอะไรด้วยกันแต่ไม่ได้ไปไกลถึงว่าผูกพันที่จะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับเพราะฉะนั้นอิหร่านตอนนี้ถึงอยู่ในภาวะที่จำเป็นต้องทำสองอย่างก็คือทำทางการทูตแล้วก็เพื่อไม่ให้มีการหลอกเมื่อเป็นการท้าทายสองหาทางที่จะป้องกันด้วยการสนับสนุนและความสัมพันธ์ทางการความมั่นคงกับทางด้านของรัสเซียมากขึ้นครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่คุณทรัมป์พยายามที่จะทำเพื่อให้อเมริกานั้นกลับมายิ่งใหญ่เป็นยุคทองอีกครั้งหนึ่งด้วยนโยบายที่เราคุยกันมาทั้งหมดทั้งรายการนะคะ กระทบกับโลกมากน้อยแค่ไหนคะ ยุคทองของอเมริกา อเมริกายิ่งใหญ่ แล้วโลกที่เหลือจะเป็นยังไงคะอาจารย์ในยุคคุณทรัมป์ สองจุดศูนย์
เกมอันนี้นะครับต้องยอมรับว่ามันเป็นทั้ง zero sum game และเป็นเรื่องของอะไรครับเรื่องของ win-win ได้ เพราะฉะนั้นในด้านบวกถ้าอเมริกายิ่งใหญ่ โลกมันมีสันติภาพ นะครับสามารถที่จะรักษาดุลยภาพได้ โลกก็จะดีครับดีในแง่ว่าอะไรครับไม่มีประเด็นปัญหามากมายเท่าไหร่นัก นะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่สามารถด้านดุลยภาพมหาอำนาจมีปัญหาเราจะมีปัญหาเพราะนั้นที่ยิ่งใหญ่ตั้งอยู่บนสมมติฐานนี้สองยิ่งใหญ่นี้อเมริกาเป็นประเทศเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกถ้ามันมีความมั่นคงมีเสถียรภาพประเทศทั่วโลกก็จะได้ประโยชน์เพราะอเมริกายังเป็นประเทศที่ด้านของอะไรครับสัมพันธ์ต่อเรื่องของอ่าเรื่องการค้าการลงทุนเยอะแยะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าอเมริกานะครับภายใต้ทรัมป์นะครับไม่มีดุลยภาพ โลกเกิดการปั่นป่วนนะครับแสดงถึงความอ่อนแอ อันนี้จะมีปัญหาเพราะปัญหานั่นคืออะไรโลกจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลเลยในทุกภูมิภาคนะครับแล้วก็จะมีภัยคุกคามทางด้านของในแต่ละภูมิภาคขึ้นมาเยอะและอย่าลืมว่าเดี๋ยวนี้มีประเทศหลายประเทศมีปรมาณูสองถ้าหากว่าอเมริกาเศรษฐกิจมันย่ำแย่คุณลองวาดภาพดูสิครับตอนช่วงสองพันแปดอ่ะตอนนั้นอเมริกาก็ย่ำแย่ได้ก่อนไหมครับหลายประเทศก็ย่ำแย่นะครับจนกระทั่งในที่สุดสองพันแปดก็นำไปสู่เรื่องของอะไรครับวิกฤตในสหภาพยุโรปเรื่องของ
ค่ะ
วิกฤตเรื่องเงินสกุลยูโรและตอนนั้นยังโชคดีนะเพราะจีนเนี่ยเข้าช่วยเหลือโลกอุตสาห์ปั๊มเงินนะออกมาช่วยจนกระทั่ง
อืม
บาดเจ็บจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นในกรณีถ้าหากว่าอเมริกาเนี่ยเกิดมีประเด็นปัญหาโลกทั้งใบก็จะมีปัญหายกตัวอย่างง่ายๆหนึ่งเก้าสองเก้าเนี่ยคือตัวอย่างเขาเรียกว่า The Great Depression เป็นตัวอย่างอย่างดีเลยถ้าอเมริกามีปัญหาทั้งโลกเนี่ยกระจุยไปหมดเพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าภายใต้ทรัมป์เนี่ยโลกกำลังจับตาดูเพราะจะมี disruption เปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลจะเปลี่ยนแปลงยังไงจะเป็นไปตามที่เขาตั้งใจไว้ก็โอเคครับนะครับแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความยิ่งใหญ่ของอเมริกาก็เป็น zero sum game เพราะว่าในภายใต้ทรัมป์ความยิ่งใหญ่คือเฮ้ยแคนาดา อะไรทางด้านของอะไรกรีนแลนด์นะครับ ทางด้านของอะไร ทางด้านกรีนแลนด์ปานามา นะครับสังเกตดูนะครับเพราะที่ความยิ่งใหญ่นี้
เม็กซิโก
มันก็ มันมีต้นทุนนะครับและต้นทุนอันหนึ่งก็คืออะไรครับเรื่องของสิทธิเสรีภาพเพราะภายใต้ทรัมป์มันมีความยิ่งใหญ่ที่ตรงกันข้ามกับเรื่องของการเคารพต่อสิทธิมนุษยชนนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีมันเป็นความยิ่งใหญ่ที่มีประเด็นที่ปัญหาและความยิ่งใหญ่ของทรัมป์นั้นมันอธิบายถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือจุดอะไรครับการการอะไรครับการแย่ลงของอะไรครับ
ค่ะ
decline ของ liberal democracy ประชาธิปไตยเสรีนิยมซึ่งทุกนะคุณนะในสุนทรพจน์ของไบเดนบอกชัดเลยครับว่าโลกกำลังเข้าอันตรายครับ MAGA ของทรัมป์นั้นมีต้นทุนคืออะไรครับการเสื่อมคลายของประชาธิปไตยที่มีการถ่วงดุลเพราะฉะนั้นภายใต้ความยิ่งใหญ่ของทรัมป์มีทั้งบวกทั้งลบต้องระวังครับ